ไอ้ intro Powerpuff Girls มันทำไงวะ น้ำตาล เครื่องเทศ สารพัดของกุ๊กกิ๊ก ทั้งหมดคือเครื่องปรุงที่เลือกสรรเพื่อสร้างสาวน้อยสมบูรณ์แบบ <laughs> แต่ศาสตราจารย์ยูโทเนียมเติมสารพิเศษอีกอย่างลงไปในส่วนผสมโดยไม่ได้ตั้งใจ <laughs> โอเค สาร สาร สารเคมี อืม ยากอย่างวะ อุ้ย สารเคมี X โอเค โอ้ย จะได้อ่ะ อันที่แล้วแม่งกระตุกอะพี่ชาย มันเป็นเพราะว่าแบบเหมือน พอกลายเป็น Windows Mode แล้วแม่งดีขึ้น What มันมีผลไม้ข้างล่างด้วยกูเพิ่งเห็นนั่นนี่มันมีไข่ด้วย มีอาหารเจอะไรที่มันหน้าตาสวยๆบ้างบอกว่า เฮ้ยเดี๋ยวกูทำกูลองทำเป็นแบบ High class classy fine dining ใช่เลยครับ Let's go let's make some fine dining vegan cuisine potato dumpling มันมีเนื้อไหมอะไรเนี้ย How do I see ชิบหายล่วง เดี๋ยวนะโหอ่านยากอะมีอะไรมั่งวะเนี่ย ซอลหรือเป็นเพราะกูปรับกราฟิกกลับมันเลยไม่เห็นเทคหรือเปล่าวะเนี่ย ต้องไปเอาผักก่อนนะจ๊ะ แดกซุปบรอกโคลีดีกว่า อ่าโอเค What ทำไมมันไม่หั่นให้กูพี่ชายอ๋อหั่นชิ้นเดียว อ่าโอเค ทำไมมันยากจังวะ นี่มึงหั่นแล้วเหรอพี่ชาย มึงไม่ได้หั่นให้กูนี่หว่า โอ้ย เออ นั่นแหละบรอกโคลี get out ออกมาพี่ชาย Yes delicious green ใส่นมลงไปนะจ๊ะ ใส่ชีสสามชนิด let's go เอาพืช อืม ใส่พริกไทย เกลือเกลือเกลือ ไป ใส่ชีสลงไป น้ำชีสเลยเฮีย โอ้มาเป็นน้ำจริงด้วย ทำไมวะ Why ซุปโอ้ยโอเค ไม่บอกเป็นซุปด้วย very good เดี๋ยวกูไปปั่นด้วยเลยดีไหมเนี่ย เทลงไปเลยครับ โอ้เฮียมีสองชิ้นด้วยป่ะเนี่ยมีสองชิ้นไอ้เฮียที่ไม่ปั่น ตังแมง เอามึงลงไปด้วยเลยแล้วกันนะ ทำไมมันไม่ลงวะเนี่ยลงดีพี่ชาย โอเค ต้องทำเครื่องดื่มด้วยป่าวะ Let's make some carrot juice เอ้ยซูกินี่ไม่เอา ไม่เอา not zucchini ไม่เอาครับไม่เอา แครอท สี่หัว cucumber โอ้สีมันเหี้ยงวะ ต้องมีแก้วใส่อ่ะพี่ชาย นี่เลย Let's go Viking โอเค ใจเย็นๆนะครับ เฮีย เข้าไหมเนี่ย เฮ้ยเข้าเข้า yes โอ้ยเฮียครึ่งเดียวเองว่ะ เฮียกูต้องไปทำเพิ่ม อีกนิดนึง yes โอ้ tasty เอาเชี่ยไม่ไหมเนี่ย เอ่อ นี่เลย deep plate จัดจานครับ for presentation let's go อือหือ ชิบหาย โอ้ย กูเก่าแม่งทำไมอ่ะ คุณ ลงแบบชิวๆไม่ได้เหรอวะ เออ ก็ได้นี่หว่า อืมโหพี่ชายทำใหม่ เฮ้ยเดี๋ยวนั้น เจมันแดกชีสได้ป่าวะ เหมือนจะไม่ได้นะพี่ชาย บรอกโคลี อ่ะ แตงกวาหนึ่งดอกเลยนะ ดอก A whole eggplant อืม โอเค โอเค ทำไมมันไม่ม่วงเลยวะ อ๋อมันกลายเป็น blend แทน what ช่างแม่ง เอ่อ มันมี Brussels sprout ด้วยเหรอ มีซุปแล้วมีน้ำแล้วต้องมี main dish นี่ the main dish ผัดผัดผัด ต้องเอาที่มันสีสัน สีแดง สีเหลือง โอเค Let's chop some pumpkin. ชิ้นเดียวก็พอป่าวะ ที่เหลือก็ bye bye ปึ๊บ แค่นั้นแหละ พอป่าวะ นบ and นบ โอเค โอ้โหพริกเหลือง <laughs> พลาสติกหรือเปล่าไอ้เหี้ย โอ้ยอย่า spin พี่ชาย อืม mixy mixy มันหั่นละเอียดได้แค่ไหนวะเนี่ย มันหั่นไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนี่หว่า โอ้เซ็ง โอ้ยเหี้ย <laughs> งั้นที่เหลือกู เอาไปใส่นี่เลยแล้วกัน โอ้ มันกดเฮียวได้ เชฉัน never knew this เดี๋ยว ไปเลยพี่ชาย แล้วก็ไปให้หมดเลยฮึบ โอ้เอาว่าแม่งไปหมดเลยจริง yes โอ้ย เทคโนโลยี my friend แล้ว <laughs> ถาดอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย เอาถาดอยู่นี่ ได้ป่าวะ อู้ ลงไป โอเค อู้เสียงดังชิบเองต้องมีน้ำมันนะป่าวะ liquid สักนิดหนึ่ง ไม่ลง น่าจะลงนะ อืม เฮ้ย โอ้โห เนี่ยลงชัวร์ๆ yes โอ้ยมะเขือม่วงแม่งสุกก่อน รอเพื่อนไปก่อนนะ มันคนได้ป่าวะ yes <laughs> โอเคเฮีย perfect เฮียเฮียครับ easy easy yes โอ้ย เอาแก้วออกไปก่อน โอเคทำไมมัน <laughs> แครอทหายหมดเลยเฮีย ไปกองกันตรงกลางได้ไหมครับพี่ชาย โว้ยเฮีย no ทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นหมดเลยอะ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ food art มันก็ต้องมี จุดเพ่ง จุดเพ่งสายตา อ่านเป็นสี่เหลี่ยมได้ป่าวะพี่ชาย let's do this สักครู่นะครับ โอ้ ผมขอเสิร์ฟก่อน เสิร์ฟอาหารให้เชฟ ทำไมกูไม่หยิบมาเลยวะเนี่ยไอสัตว์เอ้ย <laughs> วิ่งไปวิ่งมา อืม ชิปเป๋ง แม่งลงไปในน้ำแล้ว <laughs> ช่างแม่ง ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป กินน้ำเยอะๆจะได้อิ่มท้องไอ้เหี้ย เรียก สักครู่นะจ๊ะ ผมต้องหาที่ พื้นที่หาพื้นที่ Come here Garnish Sage leaf ใส่ลงไป อืม ไม่เห็นเลยเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Food advertisement อืม โอ้ยเฮียแล้วอืม มันเกยตื้นไปนิดนึงอะพี่ชาย ได้ไหมวะเนี่ย เฮ้ย yes fresh อู้ look pretty good เรียบร้อย กินเจ <laughs> ไปกองกันตรงกลางได้ไหมครับพี่ชาย โอ้ยเฮีย no ทำไมอ่ะ ทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นหมดเลยอ่ะ โอ้ยเฮีย utensil อืม มันจะคีบได้เหรอวะเนี่ย อ่ะได้